การตลาดก็เรียบร้อยแล้วแจ้งด้วยนะครับ
ไม่ไหลเลยเนาะ
ขอแจ้งว่ามันต้องเรื่อง
ใช่อาจารย์มาเอามาเลยมามา มากลับมากลับเลย เอาไปเอามาอีกกันนะ เออสามไปสองกันนะ เป็นอย่างคะ พัดลมได้หรอคะ พัดลมได้ไหม พัดลมอาจารย์สร้างประเด็น หนูหยุดก่อน แอน แม่ไม่นอนเหรอคะหยุดก่อนมันไป
มันสามหายุสามสิบห้าสิบนั่นคือเลขกำกับท่าน ตอนนี้พี่เลี้ยงของเพชรสุพรรณเคลื่อนออกไปแล้วนะครับบั้งไฟกำลังจะเคลื่อน หลังจากนั้นเป็นแอดเทวดา
โอ้ยมีกำเลย ทำกันครับปังหมู่บ้านอยู่บ้านนนทาดนี่นะครับ ครับต้องฟังต่อไปนะครับเทพทัพหลวง เทพทัพหลวง นักสู้จาก
สามสิบปี เร็ว ขออนุญาตนะครับ สิบหกสิบตั้งเรียนนะครับขออนุญาตนะครับ เสียงนะครับ ขยับออกขยับออก ขออนุญาตครับ บั้งไฟลองทดลอง บนสูงสูง ลงตะกร้า หลายหลายเยอะ เทพ ทัพหลวง คุณจักริดปูมาละสิบ เสียปูไปงานทรงโศก สาม สองไป ไปเลยนะครับ โอ้ยออก
ตัวก็หมุนนะครับ พอหมุนนะครับ โยกมาเวียนไปเรื่อย โยกหมุนนะครับติดตามตามตามไป เอ๊ะ เอ๊ะไปเอ๊ะ ตามไปตามมา เอ๊ะ เอ๊ะ ลง ลากไปก่อนลากลากไปก่อน เรื่ององศา ครับของ แก้ว ของหลวง ปัญหา ปัญญาการออกการออก ผลผลของการทำงานของ ของปัญญาได้ระบบการทำงานสมบูรณ์ องศากาศงามนะครับ กับเลขที่สิบ หกสิบ ตอนยังที่โรยปลายนะครับ ต้องขึ้นไปกันไปครับ หาสี่ ขอแนะนำของเจหลิวสังลุยครับผม เทพทัพหลวงในนามของเจหลิวสังลุย ร้อยยี่สิบคะแนนมาครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ผ่านไปแล้ว รอลุ้นอีกที นะครับ
การถือว่าองศาแนวทิศทางดีนะครับ
เอาเบิ้งนะครับผม ยังมีความเบาได้อยู่เด้อครับพี่น้องครับ
ฝากคนเดียวพี่น้องบอกไปหันหัวมาทั้งฐานบอกไปนะครับในช่วงนี้ โยกเข้ามาขวางโต หัวด้านขวาหางด้านซ้าย
หัว หัวด้านขวา หางด้านซ้าย จะเป็นเบายาก
ร้อยห้าสิบคะแนนมาครับ
ร้อยห้าสิบคะแนนผ่านไป
ตามความเบา
เทพทับหลวง นักสู้จากบ้านพักคะ
หลุดกันไปต้องกันไปครับ
หาเบิ้งนะครับ
โยกเข้าไปทางซ้ายหางด้านขวา
เปลี่ยนทิศทางนิดหน่อย
โตมาทางซ้ายเพื่อที่รักกันโตให้กันพี่น้องเห็นน้ำกันด้วยแน่นอน โยกมีคนอยู่ตลอด อายุกันเลยครับ ร้อยแปดสิบคะแนนมาครับ
ร้อยแปดสิบคะแนนผ่านไป
คะแนนฝ่าขาวจนแย้มนะครับหัวด้านซ้ายหางด้านขวา ฝ่าขาวจนแย้มโอ้จากตาแบบชัดเจนแล้วนะครับ ลูกตาดำออกมา
โคโลเลย
อ่าหลายอย่างจะทำยาได้นะครับลงลงไปสำนักงานของเทพหลวง
ตัวตัวใหญ่อยู่นะครับเออว่าแม่นตัวน้อยตัวน้อยตัวใหญ่ปะนะ เอาบ่บอกดีกว่าเดี๋ยวมันสิเว้าผิดเว้าถูก
ได้เห็นน้ำกันทุกปีนะครับ
ฟังกรรมการซะ
แต่เขาขับรถยังเลย ส่วนตามรถลอยตามลงไหลย้อนกลับมาหาพี่น้องนะครับสองร้อยยี่สิบการตัด
สองร้อยยี่สิบผ่านไป
อายุรักแบบนี้นะครับบอกพี่บอกน้องอนาคต
ฮะ
สดใสมาก
ไฟล้านบอก
อืม กำลังขึ้นฐาน
โอ้
ว่าต้องขายจนแจ้งนะครับ
บั้งไฟล้านก็สิขึ้นนะครับเทพทับเทพทับหลวงมาทันลงอยู่
ขึ้นแล้วเรียบร้อย
ทันมาเนาะบัดนี้
ย้อนกลับมาหาพี่น้องนะ
ผม
หัวด้านขวาหางด้านซ้ายนะครับมาโยกเป็นหัวด้านซ้ายหางด้านขวา
เป็นเทพทับหลวงก็สามปีนะครับจึงสิจุดว่าหัน
ต่อไปชัดเจนนะครับสองร้อยห้าสิบกับพันแล้วนะครับ
ล้านนะครับ ก็ถือว่าโดนเติบอยู่นะครับว่า สำหรับทีมงานเทพทับหลวง
ชัดเจนตลอดทางสาวขาขีดเส้นไล่ทางเลยพี่น้อง หัวด้านขวาหางด้านซ้าย หัวด้านซ้ายหางด้านขวา
หมุนเบาๆโยกเบาๆ
อายุเราเรื่องคนไทยเรื่องนะครับสองร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
สองร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
ดูที่ทางเลยครับดูที่ทางเลย
งองูถูกทุกข้อ
เออจะเป็นยังไง ใจเย็นๆ
เขียวไอ้เขียว
สดใสมากๆนะครับสดใสซาซามากๆในการเดินทางสาวหาในสายปลายทางเลยครับที่พี่น้องสบายสบาย ฝากคุณเดียวครับ สามร้อยผ่านไป มาดิมาดิ เออ ถ้าลูกรักแบบนี้บอกพี่บอกน้องคนละหกต่อตกสี่ร้อยนะครับ พอเปรียบพอเปรียบกันกันได้หมายปลายทางที่คุยกันเบิกใจกันเลยกัน สามร้อยครับสามสิบคะแนนมาแบบ อาคุยกันหลังไม้ด้วยกันคุยกันหลังไม้ด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมสมาชิกของน้องเบลเทพทัพหลวง ของเกศเหนียวสังลุย ถ้าพูดเดียวนั้น ชัดเจนตลอดทาง สามร้อยกับห้าสิบคะแนนมาแบบ
สามร้อยห้าสิบผ่านไป
สุดยอดมาก
สุดยอดมากๆ
ๆดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเว้ย กำลังจะฝังตัวปากความดำๆนะครับเป็นช่องเป็นงามมันเป็นน้อง งามงามดินรุดลงดินที่หลายๆนั่นละฝังตัวลงไปแล้วครับ สามร้อยแปดสิบผ่านไป เลขที่น้ำหนานะครับพี่น้องเลขที่น้ำหนาแน่นอนบนเลขสี่สิบสามสิบปุระ ฝากความต่ำนะครับตรงกลางนี่ท่าน
บังนะครับ อ่ารอฟังจังหวะสุดท้ายครับ
ดีใจน้ำพวกเขาถือนะครับ
ทีมงาน เรดาตุตุ
เสียใจน้ำพวกเขาพอถือสี่ร้อยห้าบาท เบิ่งเลขสามสิบคือตุตูวาไปแล้ว เนี่ยนั่นของเขา คุณทำได้คุณเอาไป
อ่ารอฟังนะครับ
เทพทับหลวง ตามลงมา
อ๋อทำแล้วครับ
เต้ สี่ร้อยยี่สิบสามคะแนน
สี่ร้อยยี่สิบสามคะแนน